สวัสดีครับ มาพบ กับสายล่าอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับ ทั้ง ชาวไทยและ ชาวสปปลาวและพี่น้องที่ไปทำงานทางต่างประเทศนะครับ วันนี้ พูดคุยข่าวหมอลำ กับสายล่าอีสานใต้ วันนี้ก็ มีข่าวเกี่ยวกับ อาการของ น้องเป็ดน้อยนะครับคำหล้า เพชรลำเพลิน ที่ได้ไปหาหมอเมื่อวานนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับสบายใจกันได้ทุกคนแล้วนะครับคือ อาการปวดหัวของน้องคือเป็นการพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็ อันนั้น ตัดประเด็นทิ้งไปเลยครับตอนนี้เหลือที่การ หูครับ หูหูของน้องที่มีมีปัญหามามาหลายมาสองรอบแล้ว ก็ ไปหาหมอ คุณหมอก็ได้ทำการตรวจเช็คหู ก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้วครับว่า น้อง เชื้อราขึ้น เชื้อรา อยู่ในหู ก็ได้ทำทำความสะอาดหู ได้มีวิธี กรรมวิธีของของของแพทย์นะครับของหมอ ที่ เอา พวกปรสิตพวก ขี้หูครับพูดแบบ ภาษาบ้านๆเขาว่าขี้หู ขี้ออกมานี่ เป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับ นี่แหละครับตัวที่ทำทำปัญหาให้หูอื้อ แล้วถ้าเกิดไม่ไม่รักษาแบบ โดยโดยด่วน ก็มันจะมีผลภายหลัง หมอก็ได้คีบออกมานะครับคีบ ขี้หูก้อนนั้นออกมาเป็นชิ้นยาว น้องบอกว่าเหมือนเหมือนขี้ผึ้ง ดึงออกมานี่ เสียงนี่ก้องเข้าไปนะทุกคนก็คงจะเคยเคยแคะหูนะเวลาเอ่อไปร้านร้านทำความสะอาดหูเขาจะแคะหูล้างหูนี่ดึงออกมานี่มีแรงเลยนะครับ มันจะลมวิ่งเข้ากู้เข้าไปเลย นั่นนะครับแต่น้อง น้องก็ น้องก็เจ็บนะครับน้องบอกว่า น้องเจ็บหมอก็บอกว่าเจ็บหน่อยนึงนะ แต่ ก็อย่างว่านะครับ เด็กผู้หญิงบอกบางอยู่แล้วครับก็ต้องเจ็บเป็นของธรรมดาแต่ก็ น้องก็ทำ ทำแบบว่าสบายๆคือว่าน้องก็อยากให้มันโล่ง หมอก็ คีบออกมาแล้วเก็บมาไว้ให้เธอดู นี่แหละตัวปัญหาที่ทำให้หูอื้อ มันเป็นเชื้อรา น้องก็ได้เก็บ เก็บขี้หูอันนี้มามาให้แม่พรดูนะครับ แม่พรก็ เห็นแล้วก็โอ้โห ทำไมถึงใหญ่นักแม่พรก็บอก นี่นะครับตัวปัญหาที่ทำให้น้องหูอื้อ ก็ สรุปแล้วว่าของน้องก็อัปเดตอาการของน้องก็คือว่า หูเป็น หูเป็นเชื้อราติด หูติดเชื้อรา ก็ ไม่น่าเป็นห่วงครับ น้องบอกโล่งแล้ว คราวนี้ได้ยินได้ยินชัดได้ยินถนัด ก็เป็นเรื่องดี วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในตัวน้องอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อคืนนี้ น้องเอาสร้อยเส้นหนึ่งมาโชว์ราคาล้าน เป็นเงินล้านนะครับสร้อยที่น้องใส่ ล้านกว่า ทุกคนก็ว้าว ใส่สร้อยราคาเป็นล้านเลยนะครับอันนี้เป็นล้านจริงๆนะครับ ถ้าฟังฝั่งฝั่งทางสปป.ลาวนี่เป็นล้าน ก็ราคาเป็นล้านล้านกีบ แต่ฝั่งไทยก็ เป็นชุดสร้อยประดับ ในการแสดงนะครับ ก็ ราคาก็อยู่ที่ สองสามพันนะครับ สองสามพันสองสามพันบาท ถ้าเป็นฝั่งสปป.ลาวก็ล้านกว่า ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่สายล่าจะพูดว่าราคาเป็นล้านก็เป็นล้านจริงๆนะครับ ถ้าไปซื้อทางฝั่ง พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวก็เป็นล้าน น้องก็ได้ถอยชุดเครื่องเพชร ชุดประดับมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็สมกับว่ามหกรรม คอนเสิร์ต Happy Birthday เป็นเป็นไลฟ์เป็นไลฟ์กลุ่มปิดที่พิเศษสุด แม่พร พ่อผู้ใหญ่ จัดทำงานนี้สำหรับน้องพิเศษ และสิ่งพิเศษพิเศษก็มีมาอีกแล้วครับเซอร์ไพรส์ เป็น รางวัลเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่ แต่ ยังไม่ยังไม่มีใครรู้ ที่รู้ก็มี แม่พร กับ น้องเป็ดน้อยของเราสองคนแต่น้องเป็ดน้อยก็ยังไม่รู้นะว่าว่าเป็นอะไรเพราะแม่พรไม่ ไม่บอกยังไม่บอกแต่ที่รู้ๆว่าใหญ่แน่นอน เป็นรางวัล รางวัลสำหรับคนเก่ง ปีนี้นะครับ เพชรลำเพลิน จัดใหญ่อยู่เหมือนกันครับเสริมทัพ มากมายเลยครับศิลปินใหม่นางเอก นางเอกน้อยนางเอกใหญ่ ก็ บึ้มอลังการ คิวงาน คิวงานเอ่อเดินสายนี่อยู่ที่กรุงเทพ ปริมณฑลแถวภาคตะวันออกแถวชลบุรีระยอง เยอะนะครับปีนี้ของเพชรลำเพลิน อลังการแน่นอนครับปีนี้จัดใหญ่เหมือนกัน ก็ หมอลำเพชรลำเพลินนี่ เป็นหมอลำที่กำลัง ก้าวก้าวทีละก้าวนะครับเพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าเพชรลำเพลิน จะเป็นปีที่สามที่ก่อตั้งวงมา ก็ ก้าวแบบเป็นขั้นบันไดก็ ก็ดีครับ เพราะว่า ยัง ยังไม่ไม่ถึงกับ ขั้นติด top อ่ะเป็นหมอลำที่ยังไม่ทัน ยังไม่ทันติด top แต่ว่าก็ก้าวด้วยความมั่นใจก็เจริญขึ้นเรื่อยๆครับเพชรลำเพลิน ด้วยการ บริหารของ พรพิรดีและผู้ใหญ่บ้านสายจวดหรือท่านผู้ใหญ่บ้านมนพชัยนามวงศา และ เสี่ยววิทูล ก็ปีนี้ อลังการแน่นอนก็ คงไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังครับ เอฟ ซี ของเพชรลำเพลิน สุขกายสบายใจกันแล้วครับวันนี้ฟังก็หายเป็นห่วงสายล่าก็หายเป็นห่วงน้อง กลัวว่ามันจะเป็นอะไรเยอะแต่ว่ามันอันตรายครับสิ่งที่อยู่ข้างใน แล้วหูเรานี่สำคัญ สำคัญสำหรับศิลปินด้วย ยิ่งน้องได้ ได้การรักษาแบบ แบบเร็วนี่ก็โอเค วันนี้ เชื่อได้เลยว่าพิเศษสุดแน่นอนสำหรับเป็ดน้อยของเรา สมกับ เป็น ศิลปินน้องใหม่ ที่มี เอฟ ซี คอย support คอยสนับสนุนน้อง มีหลายเรื่องหลายราวครับ ที่ ต้องค้นหาสำหรับ เด็ก ผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งที่มีฝัน จากสปป.ลาว บ้านพี่เมืองน้องเราที่จะมาเดินตามฝันในประเทศไทย อันนี้เราต้องช่วยกันสนับสนุน แบบไม่มีข้อแม้นะครับ คำว่า เอฟ ซี ก็คือ เอฟ ซี ครับอย่าไปตีความหมายว่า ฉันจะเป็น เอฟ ซี ของอันนี้ ฉันจะเป็น เอฟ ซี ของฝั่งนี้อันนี้ไม่เกี่ยวครับถ้าคนมีมีใจ มีใจที่ ที่ขาวสะอาดไม่มีอคติต่อใคร เราเป็นผู้ชม เขาเป็นผู้นำเสนอ เราก็ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขการที่เป็น เอฟ ซี ถ้าจะรักใครชอบใครก็รักด้วยใจ สิ่งไหนที่เราไม่ไม่ชอบเขาเราก็ไม่ต้องไปดูเราดูที่สิ่งที่เราชอบ อันไหนที่เราชอบเราดูอันนี้ครับจะมีความสุข อย่างสายล่านี่ พูดได้เต็มปาก สายล่าชอบสาวน้อยเพชรบ้านแพง ชอบเพชรลำเพลิน สายล่าก็จะทำข่าวพูดคุยข่าวเกี่ยวกับสองวงนี้ วงอื่นสายล่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดูแต่ก็ดู แต่ก็ ไม่ได้ไม่ได้ชอบแบบจน จนเราต้องเอาความคิดเรามาเป็น เอฟ ซี เขาแต่สำหรับสองวงนี้วงพี่วงน้องเพราะสายล่าติดตามมานานอันนี้เอาใจสายล่าไปเลยทั้งสองวง เพราะเขาคือพี่น้องกัน ครับวันนี้ เข้าไปในไลฟ์กลุ่มปิดกันเยอะๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี เพชรลำเพลิน ถ้าจะซื้อ บัตร อย่างเดียวก็อยู่ในราคาร้อย ร้อยสิบเก้าบาทหรือยังไงเนี่ยนะฮะอันนี้ยังไม่แน่นอนแต่ถ้าเกิดซื้อเสื้อด้วยก็สามร้อยกว่าบาท ซื้อเสื้อแถมเสื้อ ของเพชรลำเพลินมีสกรีนของเป็ดน้อยเรา สามร้อยส่งฟรีนะครับ ค่าส่ง ส่งฟรี ก็เข้าไปช่วยกันสนับสนุนกันเยอะๆนะครับสำหรับหมอลำดีๆเพชรลำเพลินครับ ครับสำหรับคลิปนี้ชมแล้วก็เช่นเคยครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามกดสองครั้งกดกระดิ่งย้ำไว้ เวลา ได้ แต่เราได้ลงคลิปไปก็จะได้ติดตามเลยนะครับแล้วก็ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ถ้าชอบมากที่สุดก็ไปนู่นเลยครับแชร์แชร์ด้วย สิ่งนี้ จะได้เปิดโลกกว้างให้กับสายล่าอีกครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้สำหรับเช้านี้ครับ คลิปนี้ก็ลง บันทึกตอนเก้าโมงครับเอาเลิกเอาชัย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สำบายดี